ช่วงนี้มันก็มีประเด็นนี้เยอะ แต่ว่ามีก็คงมีคนถามผมเยอะว่าวิธีการใช้เงินเป็นยังไง เอาจริงๆต้องบอกก่อนว่าผมเนี่ยไม่ใช่คนที่เก่งเรื่องการบริหารการเงินส่วนบุคคลหรืออะไรแบบนี้นะฮะ ผมก็ศึกษาแล้วก็งูปลาไปประมาณหนึ่งแหละ แต่ว่าผมคิดว่า ด้วยอายุเนี่ยมันก็เริ่มเห็นบางอย่างว่าเราจะใช้เงินยังไง คือในช่วงเวลานี้เลยนะฮะคำถามว่าเราใช้เงินยังไงแล้วดีเนี่ยมันขึ้นอยู่กับว่าเราเราสร้างความสุขของเรายังไง วันก่อนก็คุยกับเพื่อนเหมือนกันแล้วก็บอกว่า จริงๆแล้วเนี่ยเราพบว่าคุณสมบัติสำคัญข้อแรกของผู้นำ ไม่ใช่เก่งเรื่องงานหรือทำงานเก่งหรืออะไรเงี้ยนะฮะ มันคือ เราสามารถเตรียมความพร้อมทั้งกายและใจในการทำงาน ได้หรือไม่นะ
Mission to the Moon. Continue with your mission.
การเจรจาที่ดีไม่ใช่แค่การพูด แต่รวมถึงการวางตัว การอ่านสถานการณ์ และการรักษาความสัมพันธ์ด้วย กลับมาอีกครั้งกับคอร์ส Business Negotiation Tactics for Leaders รุ่นที่สองนะครับที่ถูกออกแบบมาเพื่อผู้นำโดยเฉพาะ ร่วมเรียนรู้กับผมรวิศ หาญอุตสาหะ และครูกรีนิธิวัฒน์ตันติพัฒน์สิริ คุณจะได้ทั้งเทคนิคการเจรจา การสร้างบุคลิกที่ทรงพลัง และการฝึกปฏิบัติจริงที่เข้มข้น พร้อมกันหรือยังกับการเปลี่ยนแปลงทุกการเจรจาให้เป็นโอกาสทางธุรกิจ เปิดรับสมัครแล้ววันนี้อ่านรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลยครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mission to the Moon Podcast นะครับ คุณอยู่กับรวิศ หาญอุตสาหะครับ วันนี้เป็นตอนแบบว่า บ่นๆนะ คือผมพิมพ์อะไรไปจะเขียนบทความแล้วก็ยังไม่ได้เขียนจนจบ คือมันแบบมันยังไม่จบอะ แต่ว่าก็รวบรวมความรู้สึกช่วงนี้อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ แล้วก็เอามาเขียนเนาะ เป็นเรื่องเราจะอยู่รอดกันได้ยังไงนะครับ ผมตั้งชื่อบทความนี้ว่าเอาตัวเองให้รอดก่อนยังเขียนไม่จบนะ เดี๋ยวเป็นยังไงเดี๋ยวเล่าให้ฟังอีกทีนึง คือวันก่อนเนี่ยผมคุยกับเพื่อนแล้วก็คุยกันถึงเรื่องประเทศไทยอะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็คุยถึงว่า เอ๊ะในสถานการณ์แบบนี้เนี่ยเราจะรอดไปได้ยังไง เราอยู่ในสถานการณ์ที่น่าสนใจมากคือ สถานการณ์ที่เราไม่มี S curve หรือธุรกิจใหม่ ที่ที่เป็น S curve จริงๆ ที่เห็นชัดเจนนะครับ ธุรกิจที่เป็นธุรกิจขนาดใหญ่ในประเทศไทยเนี่ยซึ่งซึ่งถือว่าเป็นเสาหลัก ของประเทศเราเนี่ยยังคงเป็นธุรกิจที่ค่อนข้างอยู่ใน old economy นะฮะวันก่อนอ่านบทความหนึ่งของ McKinsey เขาพูดทำนองเนี้ยนะฮะทีนี้ไอ้ธุรกิจใหม่เนี่ยมันมีความสำคัญเพราะว่า เวลาเราหมด curve หนึ่งแล้วเราจะไป curve ใหม่ได้เนี่ยเราเราต้องเห็นทางก่อน แต่ทุกวันนี้ต้องบอกตรงว่ามองเมืองไทยเราค่อนข้างเหนื่อย นะครับพูดแบบนี้ไม่ใช่ว่าผมไม่รักประเทศไทยนะผมรักประเทศไทยมากแต่ว่า อะไรที่เรารู้สึกว่ามันไม่ดีเราก็ต้องพูดนะฮะในเชิงของสถาบันเองประเทศไทยเราก็อ่อนแอนะ คือเราไปดูพวก corruption index นะครับหรือสถาบันความเป็นอิสรภาพอะไรพวกนี้คือประเทศเราเนี่ยมันแบบค่อนข้างแย่ แล้วถ้าใครไม่ได้รู้สึกว่า corruption มันทำร้ายประเทศเรายังไงนะฮะผมก็จะพูดเรื่องนี้ว่าประเทศเราเนี่ยมีการ corruption ทุกหย่อมหญ้านะครับแล้วก็ สถาบันที่สำคัญต่อการพัฒนาประเทศนั้น มีความอ่อนแอ นะฮะ แล้วประเทศไทยเองเนี่ยคนเก่งมีเยอะนะแต่ว่าเจอเรื่องคอร์รัปชันเข้าไปเจอแบบ environment ของเรื่องพวกพ้องนะครับการแบบเล่นพรรคเล่นพวกนะครับถ้าเกิดเป็นพวกฉันจะรอดถ้าเป็นอีกพวกหนึ่งฉันจะเอาให้จมดินเลยเนี่ยและการใช้อำนาจในทางไม่ชอบเนี่ยนะฮะมันเป็นอุปสรรคมากนะต่อการพัฒนาประเทศอย่างแท้จริงถ้านึกแล้วไม่ออกว่าประเทศไทยเป็นแบบไหนให้ดูถนนพระรามสองอะไรคนจะแบบเอาอีถนนพระรามสองแล้วเหรอนะฮะทำไมถึงไม่วนถึงมาถึงเรื่องนี้เพราะมันมันเพราะถนนพระรามสองเนี่ยมันสะท้อนความเป็นประเทศไทยได้อย่างมากเลยทีเดียวนะฮะไม่มีความรับผิดชอบอยู่ตามมีตามเกิดเอาให้รอดคือใครรอดก็รอดไปใครไม่รอดก็เสร็จไปคนทำผิดไม่ได้รับการลงโทษ นะฮะผู้มีหน้าที่รับผิดชอบบอกปัดไป นะครับเห็นคนที่มีหน้าที่รับผิดชอบมาตอบแต่ละคนแล้วเรารู้สึกยังไงบ้างตอนนั้นที่พระรามสองถล่มรอบที่เท่าไหร่เราก็ไม่รู้นะครับคือผลงานมันเห็นอยู่ชัดๆอยู่แล้วนะฮะ คือโกงกินก็ว่าแย่แล้วอันนี้โกงกินแล้วทำให้เสร็จด้วยนะคือมันมันมันเป็นหลาย layer ประเทศไทยเราเป็นแบบนั้นเลยนะครับคนผู้มีหน้าที่รับผิดชอบปัดเรื่องความรับผิดชอบออกจากตัวเอง นะฮะ ผู้มีอำนาจไม่เคยมารับผิดชอบอะไรพวกนี้รับรับชอบแบบรับนะฮะความผิดไม่ค่อยรับ นะฮะแล้วก็มีข้ออ้างกับทุกเรื่อง แล้วก็ไม่ follow up ด้วย บอกว่าถอดบทเรียนถอดบทเรียนถอดจนไม่รู้จะถอดไงแล้วเนี่ยก็ไม่ก็ไม่เกิดอะไรขึ้นนี่คือประเทศไทยนะถ้าเรายอมรับจริงๆ ซึ่งผมต้องบอกอย่างนี้ว่า เดี๋ยวอันนั้นเก็บไว้บ่นกับคนอื่นแต่ว่า คำถามคือแล้วเราหวังจะเปลี่ยนแปลงมันได้จริงๆไหมผมผมเชื่อนะว่ามันจะเปลี่ยนได้แต่อาจจะไม่ใช่ generation นี้ผมผมคิดว่าอย่างนี้คน generation เราโดยเฉพาะคนที่อายุเกินสี่สิบขึ้นมาเนี่ยผมก็คิดว่าเราพยายามช่วยผ่านกลไกที่เราเข้าถึงได้ นะฮะยกตัวอย่างเช่นตอนนี้ผมเป็นอนุกรรมการอยู่ชุดหนึ่งนะฮะ ผมก็พยายามช่วยอะไรแบบนี้นะแต่ว่าพูดจริงๆเลยนะไม่เร็วไม่เร็วนี่คือหนึ่ง generation ไม่เร็วไม่ใช่ว่าห้าปีสิบปี นะครับสิ่งหน้าที่ของคนยุคเราแล้วกันนะคนสี่สิบขึ้นมาเนี่ย ผมคิดว่ามันคือการต้องเริ่มที่จะทำอะไรบางอย่างเพื่อคนรุ่นต่อไป แต่สำหรับรุ่นเราอ่ะอาจจะหวังอะไรไม่มากได้ไม่มากแล้วแหละนะฮะแล้วก็ถ้าเราไม่คาดหวังเยอะผมคิดว่าเราก็จะไม่ผิดหวังด้วย ทีนี้ประเด็นเรื่องนี้ สำคัญเพราะว่าบางทีเนี่ยผมเข้าใจนะเวลาคนเห็นสภาพบ้านเมืองแล้วมันก็จะหงุดหงิดว่าเฮ้ยมันไม่มีใครทำอะไรจริงๆเหรออะไรเงี้ยบอกจริงว่าทำฮะแต่ให้นึกถึงเวลาเราขึ้นเครื่องบินขึ้นเครื่องบินเนี่ยคุณต้องสวมหน้ากากออกซิเจนให้ตัวเองก่อนแล้วค่อยสวมให้คนที่มากับคุณใช่ไหมกับเด็กอะไรเงี้ย คนที่คุณต้องช่วยเหลือนะฮะ concept เดียวกันนะอย่าเพิ่งช่วยเหลือใคร ถ้าเรายังเอาตัวเองไม่รอดต้องเอาตัวเองให้รอดก่อน นะฮะเพราะฉะนั้นถ้าคุณเอาตัวเองรอดแล้ว เริ่มช่วยเหลือคนอื่นเป็นหน้าที่เลยผมว่านะเป็นหน้าที่คือเวลาพูดอย่างนี้คนแบบมันจะเป็นหน้าที่ไงมันควรจะเป็นความเต็มใจหรือเปล่าถูกแต่สำหรับผมผมคิดว่าคนที่มีมีกำลังควรแล้วกันนะไม่ต้องถึงหน้าที่หรอกควรแล้วกันควรอย่างมากที่จะ include มันเข้ามาในหนึ่งใน value ของเราว่าเราจะช่วยเหลือผู้อื่นช่วยเหลือคนอื่นให้ได้ตามความถนัดและกำลังที่เรามี อันนี้คือเรื่องที่หนึ่งนะฮะ เรื่องที่สองคือเรื่องการใช้ตังค์คือช่วงนี้มันก็มีประเด็นนี้เยอะแต่ว่ามีก็คงมีคนถามผมเยอะว่าวิธีการใช้เงินเป็นยังไงเอาอย่างนี้ต้องบอกก่อนว่าผมเนี่ยไม่ใช่คนที่เก่งเรื่องการบริหารการเงินส่วนบุคคลหรืออะไรแบบนี้นะฮะ ผมก็ศึกษาแล้วก็งูปลาไปประมาณหนึ่งแหละแต่ว่าผมคิดว่า ด้วยอายุเนี่ยมันก็เริ่มเห็นบางอย่างว่าเราจะใช้เงินยังไงคือในช่วงเวลานี้เลยนะฮะคำถามว่าเราใช้เงินยังไงแล้วดีเนี่ยมันขึ้นอยู่กับว่าเราเราสร้างความสุขของเรายังไงถ้าเราสร้างความสุขของเราด้วยการที่จะประโคมของเฟอร์นิเจอร์ทั่วตัวเนี่ยนะฮะมันมันก็มันก็จะเหนื่อยเพราะว่าของพวกนั้นบางทีมันมันมันเกินไปเยอะนะฮะแต่ถ้าเราสร้างความสุขอย่างอื่นเราจะไม่ได้อยากได้ของพวกนั้นมากละนะครับ เพราะฉะนั้นผมจะชวนคิดว่า เราจะสร้างความสุขอย่างอื่นได้ยังไงบ้างนะฮะผมคิดว่าความสุขที่มันเป็นความสุขที่ดีอ่ะมันคือความสุขที่เป็น intrinsic คือมาจากข้างในนะไม่ใช่ extrinsic extrinsic มันมาจากข้างนอกใช่ไหม intrinsic มาจากข้างใน เช่นผมมีทฤษฎีนะว่าแล้วเดี๋ยวจะเล่าเรื่องนี้ตอนท้ายด้วยว่า คนที่แบบออกกำลังกายทุกวัน เขาจะไม่ค่อยอยากได้ของอะไรเยอะมากอาจจะเป็นเพราะว่าส่วนออกกำลังกายแบบสมมติไปวิ่งวันละชั่วโมงเนี่ยนะ อาจจะเป็นเพราะว่าส่วนหนึ่งอ่ะเขาได้รับความสุขจากการวิ่งนั้นค่อนข้างเยอะแล้ว เพราะฉะนั้นก็ไม่รู้อันนี้มาคอมเมนต์ได้นะฮะว่าเป็นยังไงแต่ว่าเท่าที่ผมสังเกตแล้วกันนะมันก็ไม่ใช่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะแต่ว่า มันคนส่วนใหญ่ที่เขามีมีความสุขจากเรื่องอื่นเนี่ยยกตัวอย่างเช่นเนี่ยเขาวิ่งเขามีความสุขอย่างเงี้ยเขาก็จะไม่ค่อยไม่ค่อยได้อยากได้ของอย่างอื่นมากมายนะเพราะว่ามันมาจากข้างในเขาสามารถสร้างของพวกนี้เองได้หรือบางคนไปไกลกว่านั้นคือแบบเป็นคนที่แบบ อินกับอะไรบางอย่างมากๆเช่นว่าเป็นคนเล่นดนตรีชอบเล่นดนตรีมากแล้วก็มีความสุขดื่มด่ำอยู่กับการเล่นกีตาร์อะไรแบบนี้เขาก็ไม่รู้สึกว่าเขาอยากได้อะไรเยอะมากโอเคเขาจะซื้อกีตาร์แพงอะเป็นไปได้เพราะว่าเขาเล่น แต่ว่าเขาไม่ได้ซื้อมาเพื่ออวดใครเขาซื้อมาเล่นเขาเล่นเก่งเขาซื้อกีตาร์แพงได้ใช่ไหมฮะ โอเคประเด็นของผมก็คือว่า ถ้าตอนนี้คิดไม่ออกเกี่ยวกับการใช้เงินเนี่ยคือ ลองดูซิว่า เราจะสวิชความสุขบางอย่างที่มาจากการซื้อของเป็นความสุขที่มาจากข้างในได้ไหม ช่วยนะผมว่าเรื่องนี้อ่ะนะฮะต่อมาเรื่องตัวเอง นะครับวันก่อนก็คุยกับเพื่อนเหมือนกันแล้วก็บอกว่า จริงๆแล้วเนี่ยเราพบว่าคุณสมบัติสำคัญข้อแรกของผู้นำ ไม่ใช่เก่งเรื่องงานหรือทำงานเก่งหรืออะไรเงี้ยนะฮะ มันคือ เราสามารถเตรียมความพร้อมทั้งกายและใจในการทำงาน ได้หรือไม่นะ ถ้าเรามาทำงานด้วย ตื่นมาเราไปทำงานเข้าไปออฟฟิศแล้วสภาพร่างกายเราไม่พร้อม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยถือว่าตกคุณสมบัติข้อแรกนะ สำหรับการเป็นผู้นำ ถามว่าทำไมเพราะว่าถ้าเราไม่ไปในสภาพที่พร้อมที่สุดนะฮะ การตัดสินใจของเราจะแย่แล้วมันจะส่งผลกระทบเป็นโดมิโนไปถึงเรื่องอื่นเพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงหลังมาเนี่ยผมปรับเรื่องนี้เยอะเนี่ยโดยเฉพาะ เรื่องเกี่ยวกับร่างกายนะฮะสมัยก่อนยอมรับเลยว่ามีกิจวัตรที่ไม่ดีต่อสมองเยอะมากสำหรับตัวผมเองนะตอนนี้ เหลืออย่างเดียวเลย คือดื่มไวน์แล้วเดี๋ยวนี้พยายามดื่มให้น้อยลงด้วยนะฮะ เดี๋ยวนี้บางทีสั่งเป็นแก้วนะไม่เปิดขวดด้วยเพราะว่าสั่งเป็นแก้วมันแบบสองแก้วแล้วก็พอแล้วใช่ไหมเลิกเลิกดื่มพอแล้วนะฮะ พยายามพยายามลดวันแล้วก็พยายามดื่มให้น้อยลงซึ่ง อันเนี้ยเห็นได้ชัดว่ามันดีต่อเรื่องอื่นด้วยนะครับซึ่งก็คือเรื่องเรื่องต่อมาคือเรื่องของการนอน ผมได้มีปัญหาเรื่องการนอนมาโดยตลอดจนกระทั่งช่วงหลังๆมาเนี้ยผมปรับจริงจังนะคือผมซีเรียสมากขึ้นเรื่องของเวลาเข้านอนเรื่องเวลาตื่นนอนเรื่องไฮจีนต่างๆนะฮะที่ที่ที่ทำก่อนหลังเข้านอนนะพวกเนี้ยนะฮะแม้กระทั่งเรื่องเล็กๆอย่างเช่นกาแฟห้ามกินเกินกี่โมงอย่างเงี้ยนะฮะห้ามกินเกินกี่แก้วด้วยนะฮะสมัยก่อนผมกินกาแฟเยอะมากนะสมัยก่อนเนี่ยกินกาแฟวันหนึ่งประมาณ สามสี่ แก้วนะฮะ ตอนนี้คือให้หนึ่งแก้วเท่านั้นคือที่กินไม่ใช่อะไรนะชอบกินด้วยคือรู้สึกมันตื่นดีอะนะฮะในตอนที่กินใช่ป่ะแต่ว่าเออมันไม่ดี นะเพราะฉะนั้นเนี่ยการนอนก็เป็น priority ที่หนึ่งนะครับอะไรก็ตามที่เป็นกิจกรรมที่จะมารบกวนการนอนเช่นสมมติซีรีส์สนุก อยากดูซีรีส์ไหมดูแต่ถ้ารบกวนการนอนไม่ยอมเพราะรู้แล้วว่าการนอนสำคัญมากอีกเรื่องนึงคือสิ่งที่เสพในในที่นี้คือผมพูดถึงเรื่องการอ่านการฟังการดูและการคุยนะครับเดี๋ยวนี้ผมเลือกมากเลยจะอ่านอะไรนะโซเชียลมีเดียเลยเออหรือแม้กระทั่งหนังสือเนี่ยเลือกเลยนะฮะถ้าดูแล้วมันไม่มีประโยชน์กับเราลด นะครับหรือว่าเลิกไปเลยก็ได้นะครับที่สำคัญไม่แพ้คือคนที่คุยด้วยอะไรก็ตามที่คุยด้วยแล้วเสียเวลาชีวิตใครก็ตามที่คุยด้วยแล้วเสียเวลาชีวิตเนี่ยไม่คุยเลยนะฮะถ้าอยากรู้ว่าการอ่านฟังและดูและคุยอะไรเสียเวลาเนี่ย ไม่ต้องไม่ต้องนึกเยอะให้เอาโค้ดนี้ของ Eleanor Roosevelt ไปใช้นะครับ Eleanor Roosevelt บอกว่า great minds discuss ideas average minds discuss events small minds discuss people คิดตามคิดตามจริงๆนะถ้าคุณอยู่ในวงสนทนาที่คุยกันแต่เรื่องไอเดีย ไอเดียการทำธุรกิจใหม่ไอเดียการออกกำลังกายไอเดียการนู่นนี่เฮ้ยเนี่ยถูกต้องถ้าคุณฟังเรื่องพวกนี้เยอะคุณฟังพอดแคสต์เช่น Acquire โอ้โหแบบฟังเราได้ไอเดีย How I build this นะฮะฟังเราได้ไอเดียคุณอ่านหนังสือที่เกี่ยวกับไอเดีย คุณอ่านโซเชียลมีเดียที่เกี่ยวกับไอเดียอ่านโพสต์คนนี้ก็พูดเรื่องเอ้ยโอ้โหมันยังไงนะฮะเป็นเรื่องของความรู้เรื่องราวต่างๆอันเนี้ยดีเป็น great minds นะตรงกับที่ Eleanor Roosevelt พูดไว้เนี่ยคือสิ่งที่เราเสพนะอ่านฟังดูคุยถ้าพูดถึงสถานการณ์ข่าวสารบ้านเมือง นะฮะก็เป็น average ก็ average mind discuss discuss events นะฮะก็ดีแต่ก็ยังสู้ไอเดียไม่ได้นะฮะก็อาจจะไม่ได้เรียกว่าเสียเวลามากเพราะว่าคนเราก็ต้องรู้ข่าวสารบ้างแต่ถึงจุดหนึ่งสังเกตไหมพอมันเริ่มเยอะไปมันเริ่มไม่ค่อยดีละ รู้สึกไหมมันจะเริ่มรู้สึกมันจะแบบเราจะคิดลบเยอะใช่ไหมเราจะรู้สึกว่าเออมันมันกระทบจิตใจเราเยอะสุดท้ายครับ small minds discuss people เรื่องดราม่าเรื่องไอ้คนนู้นคนนี้ใครเขาจะเป็นอะไรกับใครนู่นนี่อันเนี้ยคือ people นะ คือเรื่องของชาวบ้านนะฮะอันเนี้ยพยายามมีให้น้อยที่สุดลองดูสิ่งที่เราเสพทั้งวันมันเข้าไหนมันเข้า ideas มันเข้า events หรือมันเข้า people ถ้าคุณ people เยอะๆ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของสิ่งที่อ่านของสิ่งที่เสพ ของสิ่งที่ไถอะไรก็ตามที่คุณเล่นเนี่ยเป็น people หมดเลยเนี่ยเฮ้ยไม่ดีนะมันแปลว่าเราสนใจแต่เรื่องชาวบ้านเราไม่สนใจไอเดียในการพัฒนาตัวเองแล้วมันจะไปพัฒนาได้ยังไงนะครับเพราะฉะนั้นลงทุนกับสิ่งที่ดีและตัดสิ่งที่ไม่ดีออกนะฮะอีกเรื่องหนึ่ง ผมพบว่าตอนนี้ผมกลับมาวิ่งจริงจังอีกครั้งนะฮะหลังจากอิดออดมานานต้องใช้เขาใช้คำนี้เลยว่าอิดออดเพราะว่าก่อนหน้านี้เราก็แบบเออไปยิมนู่นนี่ เราก็รู้สึกว่าเออก็โอเคก็ได้ออกกำลังกายแล้วแต่ไปยิมก็ดีนะฮะยกเวทเนี่ยดีแต่ว่าไม่มีอะไรที่จะสำคัญเท่าวิ่งนะสำหรับผมนะคือโอเคผมไม่ได้บอกทุกคนมาวิ่งแต่ว่าสำหรับผมเนี่ยผมพบว่าการวิ่งเนี่ยมันเป็นไม่ใช่แค่ physical exercise แต่มันเป็น mental exercise ด้วยการวิ่งทำให้จิตใจเราแข็งแกร่งมากขึ้นเพราะเราต้องต่อสู้กับความอยากเลิกวิ่งหรือความไม่อยากเริ่มวิ่งซึ่งมีประโยชน์มากนะฮะผมก็ค่อยกลับมาวิ่งยังวิ่งไม่เยอะเพราะว่าเอาจริงคือกลับมาก็คือยังไม่อยากวิ่งเยอะเพราะว่ากลัวจะกลับไปบาดเจ็บอีก แต่ ตั้งใจแล้วว่าโอเคเราไม่สามารถทิ้งรูทีนนี้ได้การวิ่งจะไปจะไปยกเวทก็ไปยกแต่ว่าวิ่งก็ดี นะฮะสุดท้าย meditation ผมทำผ่าน ice bath เนาะทำผ่านการแช่น้ำแข็งแต่ผมคิดว่า meditation อะไรก็ได้ สำคัญมันเป็นทำให้เราเข้าใจกระบวนการการทำงานของสมองทำให้เราเห็นตัวเองมากขึ้นเห็นความโกรธเห็นความกลัวเห็นความโลภมากขึ้น ทำให้เราเข้าใจตัวเองมากขึ้นต้องทำเหมือนกันนะครับโอเคประมาณนี้นะก็แบบบ่นๆไม่ได้มีอะไรแบบแบบว่าเป็นอาจจะไม่ได้น้ำได้เนื้อมากแต่ว่านานๆเรามาคุยอย่างนี้บ้างก็เปลี่ยนบรรยากาศบ้างนะครับเราแจกของใน อี พี นี้ผมมีลิปสสินะฮะคัดโดจอยเป็นแบบนุ่มๆน่ารักมากนะฮะแจก ท่านละสามสีแล้วกันเราแจกท่านที่มาคอมเมนต์ใน YouTube นะฮะยี่สิบรางวัลเลยอ่ะยี่สิบรางวัลเลยนะฮะชวนกันมาคอมเมนต์หน่อยนะฮะ ขออนุญาตเฉพาะท่านที่อยู่ในประเทศไทยนะฮะเพราะว่าประเทศอื่นส่งยากจริงนะครับ โอเคมาคอมเมนต์กันเยอะๆนะฮะหรือแชร์ไปแล้วชวนเพื่อนมาคอมเมนต์กันด้วยนะครับเดี๋ยวได้แจกหลายๆอยากแจกอยากแจกนะฮะขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม Mission to the Moon Podcast นะครับแล้วเราพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับ
Mission to the Moon. Continue with your mission.
The Meeting Book นะครับเป็นสมุดอีกเล่มหนึ่งที่แนะนำให้พกไว้ที่โต๊ะทำงานว่าจริงๆ Meeting Book เนี่ยมันมีข้อดีเพราะว่าเนื้อหาในการประชุมเนี่ยมักจะค่อนข้างเยอะเราลืมเพราะว่าตอนนั้นมันสำคัญขนาดไหนตอนที่เราประชุมแล้วบางทีเราก็ลืมไปเลยใช่ไหมเราก็ไม่ได้ตามแล้วเรื่องมันก็ตกหล่นไปนะครับถ้าเกิดว่าคุณใช้ Meeting Book เล่มนี้อย่างต่อเนื่องเนี่ยนะครับเพราะว่ามันออกแบบมาเพื่อการประชุมโดยเฉพาะก็จะทำให้ทุกการ meeting คุณเนี่ยง่ายขึ้นเป็นระเบียบแล้วก็ productive มากกว่าที่เคยอย่างแน่นอนนะครับ